ที่นี่
ใน3
นะครับ
วันนี้เอา2 วัน
ใช่ใน2 วันที่ผมเห็นแล้วแต่ว่าผมจะไปแล้วไง ผมต้องขอ
จริงๆแล้วผมเข้าใจบางครั้งแกก็สนุก
ใช่
แต่ผมอย่างที่ผมพูดนั่นแหละวันแรกที่เราอบรมนะครับเราก็ฟัง นะครับก็แกก็ไม่ใช่ว่าสนุกทุกเรื่องแต่ว่าก็ซีเรียสบ้างนะครับ
ก็ อยากให้น้องเขาปรับตัวนะครับ ผมไม่อยากจะพูดหรอกว่าเป็นใครแต่พี่ฮอกแกรู้แหละนะ
ใช่ก็คือ ผมมาวันที่2เราปฐมนิเทศนะครับมี
ใช่
เยาวชนหลายคนก็ไม่มา
น้องคนนี้นะครับที่หาดป่าตอง ที่ผมไปนะช้าขึ้นรถช้า นะครับทำตัวไม่เป็นผู้นำเลยบอกให้ นะ มีใครที่รู้ตัวไหมบอกมา
นะครับจริงๆเรื่องนี้คือผมบอกตรงๆเลยว่านั่นคือวันที่2อุจำได้ไหม
จำได้
หนึ่งผมบอกว่ามากับผมผมก็คือผู้นำ
ใช่
กะบ้านก็คือผู้นำพี่น้องโอวาก็คือผู้นำเราในฐานะเยาวชนนะครับโครงการศึกษาดูงานเพื่อพัฒนาศักยภาพเยาวชน เราต้องมีวินัยตรงต่อเวลานะครับเราต้องตรงต่อเวลา ทีนี้ความสามัคคีนะครับเราก็ต้องมีนะครับ แต่นั่นแหละผมพูดตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับว่า เรามาเนี่ยมาเป็นกลุ่มไม่ใช่มาคนเดียวนะครับเราไม่ใช่มาคนเดียวเราก็ต้องมีระเบียบวินัย
ใช่ แล้วบางครั้งเขาเข้ามาเนี่ยเขาเล่นโทรศัพท์คุยโทรศัพท์อย่างนั้นแล้วเวลาวิทยากรพูด
ไม่สน
ไปมาพูดไม่สนเล่นอยู่กับเพื่อนเลย บอกให้ก็ได้อยู่ข้างล่างไม่ใช่อยู่บน
นะครับ อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่าง พี่วาจะรู้แหละพี่วาเนี่ยไม่รู้ไงพี่ฮองก็รู้ เอางี้ใครแล้วกันบอกมาออกมาเลย
นะครับใคร
เป็นสุภาพบุรุษออกมาเลย
นะครับหนึ่ง
ไม่ คือไม่ใช่เป็นสุภาพบุรุษเป็นกล้าแสดงออกมาเลยว่าเป็นใครอ่ะ ที่ผมพูดออกมาเลย
ใครกล้าแสดงออกว่าหนึ่ง
ที่ขึ้นรถคันสุดคนสุดท้ายอยู่หาดป่าตองอ่ะ
ทวงเพื่อน สองเวลาเล่นเกมเนี่ยผมบอกตรงๆเลยหมายถึงว่าเวลากิจกรรมเรามาเนี่ย นะครับก็คือ เวลากิจกรรมเรามาเนี่ยคือ เขาเนี่ยไม่สนนะครับไม่สน เลยก็คือ เหมือนกับว่าคุณจัดก็จัดไปไปมาพูดกำหนดการกำหนดไป เราเป็นเยาวชนเราอยู่ในภายใต้การผู้นำนะครับว่า ผมไม่รู้หรอกว่าใคร พอจะนึกได้นะครับปุ๊บมาบอกผมเมื่อกี้แต่ผมก็ นึกได้ว่าใคร นั่นก็คือเราเป็นผู้นำโครงการอะไรครับโครงการพัฒนาศักยภาพเยาวชนนะครับ ผมตอนแรกผมบอกอาบ้าบอกอาบ้าเดี๋ยวเรากลับไปก็บอกนายกว่าปีหน้าเนี่ยผมจะมาเกือบ 80% ผมประทับใจนะครับ ผมประทับใจครับเกือบ 80% นะครับแต่ว่ามันก็มีตัวถ่วง เรื่องเวลาเนี่ยผมฟิตมากนะครับเรื่องเวลาเนี่ยใครคิดว่ารู้ตัวก็ออกมาดีกว่านะครับ ออกมาเลยนะครับให้กล้าแสดงออกนะครับ ไอซอรู้ตัวเป็นไอซอ
ค่ะเพราะว่าหนูมา
ถูกไหมไอซอ
ที่บาตอง
ผมจะไม่เฉลยนะว่าใครอาจจะไม่ใช่ไอซอก็ได้ นะครับแล้วก็หลายเรื่องไอซอพูดเลยกันว่า ยังไง ไอซอช้าใช่ไหมครับ
ค่ะ ที่บาตองค่ะ
ช้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะครับเรื่องเวลานะครับเรื่องเวลาผมฟิตมากผมนัดกับที่เทศบาลตำบลราวัยนะครับ บ่าย 2:30 นะครับตรงนั้น
มันจะเบ้ว่าแฟนของเบ้ว่า
เป็นเรื่องที่แบบ ช้ามากนะครับช้ามากผมอายคือผมได้นัดไว้กับ เทศบาล ตำบลราวัยนะครับ ตำบลราวัยก็ผมก็อายนะหัวหน้ากองสาธารณสุขนะครับแกก็โทรมาเอายังไม่ถึงอีกเหรอผมเดี๋ยวสักครู่นึง นะครับผม แบบนี้แล้วกัน ถือว่าเป็นมติผมพูดแล้ววันแรกคนที่ ไม่ได้อยู่ในระเบียบวินัยเนี่ย ผมก็จะลงโทษนะครับใคร ใครใช่ไหมใช่นะ ผมจริงๆผม ดูแกไม่มีความรู้สึกว่าผิดหัวเราะผมรู้ว่าแกเป็นผู้นำ แกเป็นผู้นำนะครับแกเป็นผู้นำเป็นไอซ่าเดี๋ยวมานิดนึงเป็น ประธานสภาเด็ก โอเคผม ลงโทษยังไงอุ๊
ตา
ตาเลย ปิดตาเลยกันอุ๊ปิดตา
บอกเหตุผลก่อนได้ไหมอะ
ผมบอกตรงๆเหตุผมไม่จำเป็นเพราะว่าผม เวลาก็คือเวลา7 โมงก็คือ7 โมงนัดไว้แล้ว เอายังไม่สำนึกผิดอีก นะครับบอกตรงๆว่า ผมรู้ว่าแกเป็นประธาน ไอ้ชอบไปนั่งเลยนะครับผมมีความรู้สึกว่าไปนั่งเลยครับ ทำเป็นเล่นอู้เรื่องเวลาผมบอกเลยวันแรกอู้
ไม่เป็นไร น้องมานั่ง น้องขอมานั่ง ปิดตาหันหน้าไปทางนู้น นี่เป็นการลงโทษนะครับ
กูจัดการไปเลยนะ
นั่ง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  ถ้าน้องทำอย่างนี้แล้วผู้พี่จะหายโกรธ ปิดตาทุกคนเป็นพยานนะครับ น้องก็ปิดตาแล้ว แป๊บหนึ่งนะ
ปิดไฟไม่งั้น
ไฟ
เราจะลงโทษ
ใช่
ให้มันดู หันหน้าไปด้านหลังดีกว่า
ตรงนี้นะ ปิดหมดเลยปิดปิดปิดเอาจะปิดไม่ไฟไม่ปิดผมปิดนะ ปิดดิ
เอาตัวไอ้นั่นมา ลงโทษให้มัน รุนแรงนิดนึง ตัวที่
ไม่ปิดใช่ไหม
ไอตัวอะไรวะ
ปิดไหม
อุไม่บุกตุอุ
เอาไม่ปิดก็ออกมาเลยแล้วกัน ไหมเพื่อนเขาร้องไห้ ออกมาออกมา
ออกมาเลยแล้วกันถ้างั้น
ออกมาออกมาต้องปิดแล้ว
อุจัดการเลยผมไม่เอาเลย
โอเคออกมาเอา
เอาตัวไอ้นั่นออกมาวาง
ออกมา
อ้าว Happy birthday
Happy birthday
to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you ขอบคุณมากครับนี่ครับ
นี่นะครับจริงๆก็เล่นไป
เล่นไป
ก็เป็นมีความรับผิดชอบแต่ว่า
มีคนร้องไห้ด้วยพี่มีคนร้องไห้ด้วยมีคนร้องไห้ด้วย
นะครับแต่ว่าไฟปิดไม่ได้
ไฟปิดไม่ได้
เจ้าหน้าที่
ไม่รู้ดิโดนไฟช็อตตายหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
ก็
อยู่งี้ครับอยู่งี้
ไอซอ
ไม่ได้เรื่องอีกแล้วพี่น้อง
แกเกิดวันที่ 6 เมษายน
ครับ
2555
ครับ
อีก2 วัน
คิดดีๆคิดดี
2 วันแกจะเกิดเอาไม่ใช่
2555เอง
25เท่าไหร่25 25เท่าไหร่ครับ
6ค่ะ
36 มาตอนนี้ก็ 28 ปีแล้ว ผมไม่ถึงนะก็อยากจะให้ไอซอคุยนะครับกับเพื่อนๆนะครับจะพูดอะไรกับเพื่อนๆในฐานะที่ โอเค
ก็ไอ้เค้กนี้ก็ถือเป็นสองกรณีนะคือ birthday วันเกิดในวันที่ 6 และสองคือเป็นการเลี้ยงส่งประธาน ที่ส่งไม้ต่อให้กับคนที่สองคือน้องทำหน้าที่ได้ดีมาก ผมประทับใจมากและนี่ก็ หวังว่าคนที่รับไม้ต่อจากน้อง ก็หวังว่าจะทำหน้าที่ไม่หย่อนบกน้อง ทำได้ดีกว่า ก็ขอชมเชยไว้ล่วงหน้านะครับจะ
เดี๋ยวไอ้ซอพูดนิดนึงนะครับก่อนที่จะหมดวาระนะครับอำลาตำแหน่งให้กับส่งไม้ต่อนะพูดนิดนึงอะไรยังไง
นะคะก็ต้องขอบคุณ ท่านพี่สัตวทุกท่านนะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็หนูจะบอกว่า อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่หนูได้เป่าเค้กนะคะ ที่สุขสันต์วันเกิดในวันนี้นะคะ แรกๆก็คิดเหมือนกันว่าทำอะไรผิดก็ผิดจริงนะคะ ก็ที่หาป่าตองนั่นคือเรื่องสุดท้ายเพราะว่าไปว่าให้ไปซื้อ ไปว่าให้ไปซื้อมะม่วง
คือมันเป็นเทคนิคการตลาดครับเป็นเทคนิคการตลาด ที่ว่าต้องจ่ายเงินไป200ครับเพื่อจะได้งานเมียครับ
นะคะแล้วก็ ขอขอบคุณเบว่ามากค่ะ นะคะ
ตื้นตันนะครับไม่เป็นไร นะครับก็ขอปรบมือกับให้ไอ้ซอยนิดนึงนะครับ ผมมีรางวัลตุ๊กตาเลยนะอุ๊อาเชิญไอ้ซอย นะครับตุ๊กตาอะไรอุ๊
ตุ๊กตาผีสิงอีกแล้ว